สวัสดีครับวันนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวสตึกพาเลาะครับนี่เลาะเลาะมาไกลครับเลาะมากินข้าวกับบ่าวชัยกับหมวยลี่ครับมื้อนี้ครับ
สวัสดีครับ ครับผม
จ้า
ครับบรรยากาศ
มากินข้าวนำกันครับผม
ครับมื้อนี้ก็ได้เงียบอ้อมปูที่ไปขุดมื้อนั้นครับมื้อนี้ครับ
ครับผม
จ้า
ก็ได้หลายอย่างครับนี่ครับตำบักหุ่ง
อันนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นสุกี้พร้อมครับผมผักสะเดาพร้อม
บักกะเดาเก็บมื้อวานครับบักกะเดา
อันนี้ส้มตำมาจ้าพี่น้องจ๋า
ครับ
ครับผม
เนี่ย มาจ้าพี่น้องมากินจ้าน้ำกันเนาะ
นี่มีทอดไข่พร้อมครับผม
ครับผม
นี่ทอดไข่
จ้า
ครับผมมามากินด้วยกันเลยครับ
มาเด้อจ้า
ครับ
ครับ
ต่อเลย
อ่ะมาเลยครับผม
ครับนี่ครับได้
มาจ้าพี่น้อง
ข้าวสวยร้อนๆครับครับ
ครับผมมา
นี่จ้าข้าวสวย
หุงใหม่
ลุยน้ำกันเลยครับผม
เมื่อรีบได้มาเข่าก็ได้กินข้าวสวยได้จ้า
ๆครับ
ครับผมหมวยหลีลืมมาเข่าครับผมเลยกินกับสวยแท้
พี่น้อง ปกติจะกินข้าวเหนียว
อ่าลุยเลยครับพี่น้อง
เอาเลยจ้า
ยับ
เออยับยับ
นี่เด้อจ้าลวกผัก
อ่า
อ่า
ลุยครับลุย
มาลุยลุย
มาพี่น้อง
อืม
กับข้าวบ้านๆเฮาแซ่บอีหลีว่าเนาะ
อืม อืม อาหารหลายอย่างครับผมคุณนี่
นี่จ้า
อืม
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 ตำบักหุ่งครับผม
พี่ตัว ดอกผักพี่ตัว มีอ๋อยปูหอมไหมจ้ะพี่น้องอืม ไหนหมดดีที่มึง
อ๋ออีปูเพิ่งไปขุดมาครับผม
อืม
นี่
ปูมันนะครับผมพี่น้อง หนานี่ปูมันมัน
อืม อ๋อยปู
ครับปะ
แซ่บจ้ะ
อันนี้น้ำพริกครับผมน้ำพริกสะเดาครับผม
นี่สะเดาเนาะ
นี่ไม่ได้ตู่กินมั้ยน้ำพริกสะเดา
นี่ ข้าวกระเดาจ้ะหมดดีก็ลวกเลย
หอมหอมไม่ได้ตู่กิน
น้ำพริกยังครับเนี่ย
น้ำพริก น้ำพริกอ่า
สูตร
ปลาร้าครับผม
สูตรสูตรมาจากไสครับเนี่ยน้ำพริก
สูตรหมวยลีครับผม
อืม
มื้อนี้เฮ็ดเอาถ้าบ่ได้ใส่ปลาแดกกันแบบปลาแดกตอนเฮาเด้
ได้ปลาแหลกขวดครับผมปลาแหลก
ปลาแดกขวดไหม
ครับน้ำพริก สูตรกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผม
เออ
ครับลองชิมครับ กินกับผักกะเดาบ่ครับเนี่ย
ครับผม
อืม แซ่บเด้อพี่น้องกินกันหลายๆคนจ้ะ
อืม
เป็นได
อืม
ผมหอดอยู่เกียงหน้าเลยนี่อ๋ออีกระปูพี่น้อง
โอเค แม่นบ่
อืม
นี่เนาะ พี่ตู่ลองกินเบิ่ง
อืม
เป็นไง อืม
อร่อยปะ
จับจับ
แซ่บครับแซ่บ
นี่มาจ้ะพี่น้อง
มันสิเป็น
เออหอมหอม
คล้ายๆปลาร้าทรงเครื่องครับแต่ว่ามันบ่มีตอนปลาร้าครับ
อืม อืมมันเป็นน้ำ
อืม
มันใส่น้ำปลาร้าเฮ็ดเอา
แล้วไปพัดครับผม
ครับ
ผักกระเดากับบ่ค่อยขมเนาะ
บ่ค่อยขมครับผักกะเดา
นี่ไหม
อืม
มื้อนี้ว่าพอดีเด้ แบบนี้
อืมเอามีปูก็แซ่บครับผม
อืม
ฮ้อนบ่นี่
อืมลองไปนี้ อืมของไทย
มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อจ้า
ครับผม
นี่ครับอืม
ผักมันดีก็ลวกเลยพี่น้อง อืม ผักกระเรา
นี่หมากอีหยัง นี่ครับผม
มายังเขาจะเอิญน้ำเต้าอ่ะ
มันเต้าลวกบ่
จากบ้านผมจำบ่ได้คือกัน หน่วยหยังวะ
น้ำเต้ามั้ง
น้ำเต้า
แม่นปะ
ครับ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ขนมฟักมันก็เป็นอีกแบบนึงเนาะ
จ้ะ
อืม
อันนี้ข้าวเช้าหรือข้าวหยังเฮาเนี่ย <laughs> มาเด้อพี่น้องแซ่บหลายอีหลี
อืม น้ำเต้าอ่ะ ลวกต้ม
คันเป็นฟังทางอั่นพี่น้องทางลาวเฮานี่ก็สิว่าแซ่บทะลุจอนะมุดจอมาโหลดพี่น้อง
อืม แซ่บทะลุจอ
<laughs> ครับผมมุดจอมาโหลด แซ่บอีหลี
แซ่บเนาะ
มีแต่อาหารอีสานเฮาแหละครับผม อาหารพื้นบ้านแซ่บ อ๋ออีกระปูก็แซ่บ
โอ้ยปูแซ่บไม่ดีมาต่ำต่ำต่ำเนาะแกะเอามา บะ
บ่าวนอนหน้าต่ำครับผม
มาแม่ เบาอย่างแบบ
บ่าวสตึกครับ
โอ้
ว่าจะ
บ่าวย้อนจับเลย
ตำให้ม้อยดีแล้วกับม้อยดีกะกล่องเอามันกันเนาะ
ครับ
บ่าวสตึกพาเลาะต่ำครับผม
อืมบ้าสตึก อืม
มากมากพี่น้องแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
อันนี้ก็ตำ
ผักลวกแบบนี้
บักหุ่งใส่ปูดองครับ
ครับ
อืม
ปูดองมาจากไสครับเนี่ย
จากโคราชของฝากจากโคราช
จากโคราชอืม
ปูดองของฝากจากโคราชครับผม
โคราชบ้านเอง
ครับผม
มวยดีก็แบบอันนี้ก็จะต้องซื้อแบบนี้ก็ได้จากจานเขาเพราะพื้นที่แคบเนาะ
ครับผมใส่โต๊ะนะครับผม
ครับผม
ใส่โต๊ะเอาไหมจ้าพี่น้อง
โต๊ะแล้วกินมันเต็มหมดแล้วครับ
อืมมวยดีก็ต้องตักกันเสีย
ครับเอาคำยังไงครับผม
ขออนุญาตด้วยจ้า อืม อืม
ลองลอง
อร่อย
อืม
อืม
ผักกระเดาไหม เมื่อดีกินเบิดดวนกลางนึงแล้ว
ปุ่มใส่ปุ่มใส่เลยนะครับกระเดา
ที่ตัวนี่มันบ่ค่อยขมเนี่ยแต่ต้องกินลง
อืม
แม่นบ่
จิ้มมึงเหรอ
อืม อืม
มันเผาไหมพอดี
เอาอีกปะ
โอ้
เออ
ฮะ
ก็เหรอ
กินหน่อยแท้
อืมเบิ่งได้เนี่ยแบบนี้หวาน
อืมดอกดอกมันบอก
อืมแบบดอกอ่ะ
ให้ลองเบิ่งลองต่วยลองอันนี้เบิ่ง
ลองเบิ่งแซ่บแบบดองอ่ะ
วันนี้ต้องกินทำไงพี่น้องสวยแล้วบ่
อืมพี่น้อง
พักกระเดา
ผักกระเดาจิ้มน้ำโอ้ยเดี๋ยวเด้อจ้ะ เมื่อกี้ก็จิ้มน้ำพริกเนาะอืมอืม
รสชาติเป็นไงครับ
หอมรสชาติ
หอมบ่
อืม นี่ไง
อืมคำใหญ่ๆครับ
อืม
แซ่บบ่
แซ่บปะ
อืม
แซ่บเนาะ นี่จาน
แซ่บครับแซ่บ บ่ค่อยขมปานใดครับ
อืม
พอดีพอดี
ผัดไทยอืมอืม เอาก็กินนะคะเนี่ยแซ่บอร่อย
โอ้ยกินตักกินหลายๆเลยเนาะ
อืม อร่อยอ่ะ
อืมกินหลายเลย เขาก็เอาหน่อยให้
ส้มตำไส้อัน ไส้ปูดองแซ่บนะ
คันบ่ใช่เอิ้นต้องเอิ้นปูหยังนี่
นี่นะปูดอง
อ๋อ
ครับผม
แม่นบ่
อืม
ไอ้หมวยลี่ต้องเอิ้นปูดองของมาตะบ่ใช่เด้
อ๋อ
อืมบ่
เข้าใจ
บ่
อืม ปูดองบ่
ปูดองปูดอง
อืม อ๋อ คิดออกแล้ว แบบอันนี้
โอ้ดอง
ดองแบบโอ้
ดองไหมานะครับ
โอ้เข้าใจแล้ว
อืม
นี่แหละที่มาของคำว่าปูดองครับ
เออ
อืม
ดองทางโคราชจังซี่บ่
อืม
ครับ
อ๋อ คิดอยู่โดนเติบครับผม <laughs> เจ้
เขาจะได้เอิ้นว่าดองมา
ครับ
ปูดองเลย
ปูดองปูดอง
แซ่บแห้งพี่น้อง
ตะกี้เป็นเป็นปูหมักหมักใส่อันน้ำปลาใส่นี่แม่นบ่ครับ
อืม
บัดตอนนี้ ดองไปเยี่ยม มันก็เลยให้มา
อืม อ๋อ
พอให้มาเสร็จปุ๊บ ดองได้กลับได้กลับเมียบ้านบัดนี้คนอยู่บ้านถามว่าโอ้ได้ได้ปูมาทางใดนี่อ๋อปูดองปูดอง
อืม
มันก็เลยเป็นคำมานะครับ
อืม
คำว่าปูดองเลยเนาะ
ครับ
บ่
อันนี้บ่เล่นนะครับอันนี้มันมัน <laughs> บ่เล่นนะครับ
พ่อเด่นมา
ครับ
เรานัวหัวมวนพี่น้อง
ครับ แล้วเนาะครับ เก็บเมียนเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นี่ก็สิได้เวลากลับแล้วครับปัตตานี
อ่าครับผม
หลังจากมาเลาะกินข้าวอยู่ห้องบ่าวชัยครับ
ครับผม
ครับ ก็อย่าลืมฝากช่องนำด้วยครับ ฝากกดติดตามนำด้วยครับ
ครับผม
บ่าวสตึกพาเลาะครับ
ครับผม
ครับ
ช่องชัยชาแนลครับผม
ครับ โอกาสหน้าสิพาไปเลาะไสก็ถ้าเบิ่งนำเด้อครับ
ครับผมฝากติดตามบ่าวสตึกพาเลาะครับช่องชัยชาแนลน้ำเลยนะครับผมปฏิภากันไปทายเห็ดอยู่ไสกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผม
ครับ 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 สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดี
คือเก่าครับก่อนลากะมีคำคมคือเก่าครับ
<laughs> ครับครบอีกแล้ว
มีคำคมคือเก่าครับ
ครับ
สุขไหนไหนเล่าจะเท่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับบ๊ายบ
ครับ
<laughs> จ้า
บ๊าย
าย
บ๊ายบาย
บายสวัสดีครับผมออกได้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาไหม เดี๋ยวจะไปตัดหัวออกได้เอาหนึ่งสองสามมันลื่นกว่านี้ว่าจะยังดีว่าจะค่อยๆเบ้าไปอีกเดี๋ยวจะเบ้าไปก่อนเดี๋ยวก่อนสิ